หลวงปู่ศิลาผู้มีวาจาอันน่าเลื่อมใส ทั่วแคว้นแดนไทยต่างหลั่งไหลกราบกรานทานบุญ มั่นในความดีแผ่บารมีช่วยเหลือเกื้อหนุน
พระราชวัตรธรรมโสภณ ศิลาสิริจนฺโท เป็นพระสงฆ์ชาวไทย และเป็นพระราชาคณะชั้นราช ปัจจุบันเป็นพระสังฆาธิการ ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหิน ตำบลกุดปลาค้าว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ประวัติ ชาติภูมิ พระราชวัตรธรรมโสภณ เกิดเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2488 นามเดิมว่า ศิลา นินจันทร์ บิดานามว่าแก่น นินจันทร์ และมารดานามว่าน้อยนินจันทร์ เกิดที่บ้านเบิด ตำบลเบิด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ในช่วงนั้นครอบครัวอพยพจากภาวะทุพพิกภัย มาพำนักที่บ้านซ่อง ตำบลท่า อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ จากนั้นในปีพุทธศักราช 2494 เมื่ออายุได้ 6 ปีได้ย้ายภูมิลำเนา มาอยู่อาศัยณบ้านเกิดของมารดา ที่บ้านท่าประทับ ในปัจจุบันคือบ้านยางกระทาด อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด พระราชวัตรธรรมโสภณบรรพชาเมื่อปีพุทธศักราช 2500 ขณะอายุ 12 ปีเป็นสามเณรที่วัดท่าประทับ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย บ้านท่าประทับ อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด มีหลวงพ่อพิมพ์เป็นพระอุปัชฌาย์และได้ติดตามพระอาจารย์ ออกร่วมคณะธุดงค์ไปนมัสการ พระธาตุพนม ระหว่างเดินธุดงค์มีโอกาส อุปัฏฐากพระมหาเถระฝ่ายอรัญวาสี คือพระครูศิลขันธ์สังวร อ่อนศรีสุเมโท ที่จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเป็นพระอาจารย์ในสาย หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และได้รับคำสอนพยาธรรม หรือคำสอนอีสาน จากพระธรรมราชานุวัตร แก้วกันโตภาโส อดีตเจ้าอาวาสพระธาตุพนม อุปสมบทครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2509 เมื่ออายุย่าง 21 ปีได้อุปสมบท เป็นพระภิกษุที่วัดบุรพาภิราม สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีพระสิริวุฒิเมธี พุทธาสิริวุฒโธ อดีตเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายานามว่าสิริจนฺโท และได้ลาสิกขาเมื่อปีพุทธศักราช 2521 ด้วยเหตุได้รับการวิงวอนจากญาติให้ลาสิกขาออกมาเป็นครูผู้ช่วยสอนที่โรงเรียนท่าประทับ และดูแลมารดารวมถึงญาติผู้ใหญ่ป่วยหนักเป็นเวลา1 ปี ต่อมาในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2522 อุปสมบทครั้งที่2 เมื่ออายุ 34 ปี ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดมลุวาคณาราม สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตำบลพลับพลา อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด มีพระสมุเปปุญโญ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระน้อยศีลวันโน เป็นพระกรรมวาจารย์ พระปลัดสมาน ธรรมรักขิโต เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายานามว่า สุริยจิตโต หลังอุปสมบทช่วงปีพุทธศักราช 2522 ถึง 2539 ย้ายไปพำนักที่วัดโนนเดือ ตำบลมะอึอำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด สลับกับวัดท่าประทับ และได้ลาสิกขาเมื่อปีพุทธศักราช 2539 ด้วยเหตุเกิดเหตุการณ์ทางครอบครัวญาติเพียงคนเดียวป่วยจากโรคจนถึงแก่กรรมในเวลาต่อมาเมื่อหมดภาระหน้าที่ในครอบครัวกับการลาสิกขาออกมาอยู่ 8 เดือนแล้วกลับเข้าอุปสมบทใหม่ และในวันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2539 อุปสมบทครั้งที่ 3 ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดแสงประทีปสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตำบลหมู่มน อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีพระครูวิธานสมณกิจ อำนวยจันทสาโร เจ้าอาวาสวัดแสงประทีปและเจ้าคณะตำบลหมู่มน เป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายานามว่าสิริจันโท และได้พำนักที่วัดท่าประทับ สลับกับการออกจาริกธุดงค์ที่บ้านพรานเหมือน ตำบลบ้านขาว อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ในปีพุทธศักราช 2565 มีการยติธานีกรรมเป็นพระสงฆ์สังกัดธรรมยุติกนิกาย ที่วัดบึงพระลานชัย อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีพระพรหมวชิรโสภณ ศรีจันทร์ปุญญรโต เป็นพระอุปัชฌาย์ ในปีพุทธศักราช 2559 พระราชวัตรธรรมโสภณ ออกจาริกไปบ้านหนองแสง ตำบลแจ้ง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ และได้ออกจาริกในปีพุทธศักราช 2565 เกิดอาการอาพาธด้วยโรคหัวใจขาดเลือดและพักรักษาตัวที่กุฏิอโรคยาปรมลาภา เสนาสนสงฆ์ พระธาตุจอมศรีสัมมาสัมพุทธเจดีย์ จังหวัดมหาสารคาม และในปัจจุบันพระราชวัตรธรรมโสภณ พำนักอยู่ที่พักสงฆ์ธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ สมณศักดิ์เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ พระราชทานสัญญาบัตรสมณศักดิ์ เป็นพระราชวัตรธรรมโสภณ สถิตที่พักสงฆ์ธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลาจังหวัดกาฬสินธุ์ มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูป คือพระครูประหลัด พระครูสังฆรักษ์ พระครูสมุและพระครูใบดีกา การศึกษาพระราชวัตรธรรมโสภณ เริ่มเรียนนักธรรมในปีพุทธศักราช 2500 ขณะอายุ 12 ปี สอบไล่ได้นักธรรมตรีที่สำนักศาสนาศึกษาวัดท่าประทับจังหวัดร้อยเอ็ด และนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2501 ถึง 2503 สอบไล่ได้นักธรรมโท และนักธรรมเอก และนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2506 ถึง 2515 สอบไล่ได้ปริญญาธรรม 3 ประโยค ถึงปริญญาธรรม 6 ประโยค เมื่ออายุ 26 ปีที่สำนักศาสนาศึกษาวัดบูรพาภิราม อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด กรณียกิจด้านปกครองคณะสงฆ์ในปีพุทธศักราช 2565 เป็นประธานสงฆ์ธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ และในวันที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งทางพระสังฆาธิการ เป็นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหิน ประเภทวัดราช ตำบลกุดปลาค้าว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ด้านการศึกษาในวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2510 ได้รับแต่งตั้งเป็นครูสอนพระปริยัติธรรมแผนกนักธรรมบาลี สำนักศาสนาศึกษา วัดบูรพาภิราม อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด และในปีพุทธศักราช 2521 เป็นครูผู้ช่วยสอนที่โรงเรียนท่าประทับอำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด ด้านสาธารณสงเคราะห์ พระราชวัตรธรรมโสภณได้สงเคราะห์อุปกรณ์และสถานที่ทางการแพทย์หลายแห่ง เช่น โรงพยาบาลสุทธาเวช คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ โรงพยาบาลร้อยเอ็ด และโรงพยาบาลธวัชบุรี การมอบรถกู้ชีพ และรถกู้ภัยให้มูลนิธิหลายแห่ง เป็นต้น และสงเคราะห์สมทบทุนทางศาสนาเช่น สร้างสะพานเข้าหอเจ้าเฮือนสามพระองค์ที่วัดพระธาตุพนม วรมหาวิหาร สร้างพระอุโบสถวัดโพนโป่งให้แล้วเสร็จ ตำบลเวียงคุก อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย และบูรณะหลังคาพระอุโบสถ วัดป่าศรีโพนทอง ตำบลแวง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด มอบเงินสมทบ วิทยาลัยศาสนศาสตร์เฉลิมพระเกียรติกาฬสินธุ์ มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย และวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด มหาวิทยาลัยมหาจุฬาราชวิทยาลัย เป็นต้น รางวัลที่ได้รับในปีพุทธศักราช 2564 ได้รับพระราชทานรางวัล พระธาตุนาดูนทองคำ ประเภทบุคคลดีเด่น ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาขาบำเพ็ญประโยชน์ โดยมหาวิทยาลัยมหาสารคาม จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมณศักดิ์ พุทธศักราช 2515 ได้รับพระราชทานตั้งเป็นปริญญาธรรม 6 ประโยค มีสมณศักดิ์ปริญญาธรรมที่พระมหาศิลา สิริจนฺโท 29 เมษายน พุทธศักราช 2564 ได้รับการแต่งตั้งฐานานุกรมจากพระพรหมวชิรโสภณ ศรีจันทร์ ปุญญรโต พระราชาคณะเจ้าคณะรองชั้นหิรัญบัตร มีฐานานุศักดิ์ในราชทินนามที่พระครูปลัดวชิรโสภณ ญาณวิมลศรีลาจารย์วิสิทธิ์ไพศาลศาสนกิจจาธร 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ได้รับพระราชทานสัญญาบัตรสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชวัตรธรรมโสภณ โกศลบริหาร วรกิจยติคณิตสอน บวรสังฆาราม คามวาสี
ก้มกราบบูชาหลวงปู่ศิลาลูกมาวิงวอน ให้ปู่ช่วยสอนพระธรรมอลัมลือไกล ยกมือท่วมหัวถวายตัวจนชั่วสุดใจ ผลบุญหนุนนำทำไป ดลช่วยอวยชัยให้ลูกสุขสม หลวงปู่ศิลาชื่อดังหินผาศรัทธา ลังไหล จะอยู่แห่งไหน ถิ่นใกล้ๆใครมาชื่นชม ดีเด่นพุทธคุณเกิดพลังบุญหนุนทางสั่งสม นามนี้มีผู้นิยมหลวงปู่เหมาะสมเทพแดนอีสาน